สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องใจดีนะครับ น้องใจเย็นนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อบอยครับพี่
โอ้โห น้องบอย
เรียกไม่เรียกไอ้บอยครับพี่ไอ้บอย
ไอ้บอย
บอย
ว่าไงเพื่อน
ว่าไงครับ
บอยทำอะไรนายยังไม่นอนบอย
เพิ่งเลิกเรียนครับพี่
จริงเหรอ เหยียดที่อะไรเขาให้กูเรียกบอยเองใช่ไหมน้องมีชื่อในวงการไหมครับ
ไม่มีครับชื่อบอยครับ
บอยล้วนๆเลย
ไอ้บอย
อ่า
อ๋อ อ๋อ น้องอยากได้เพื่อนไหมล่ะ
ไม่อยาก
โอ้โหเรียบร้อย <laughs> อีกทั้งหมด
ไปติด introvert ซะละ มีแฟนแล้วเหรอเราอะ
ไม่มีไม่มีหาให้หน่อย
นี่ไง หรือว่าจะสนใจพี่ล่ะ
เฮ้ยอยากหนูอยากเห็นนะพี่ไรที่ไหนไหน
พี่ไลฟ์ยูทูบ น้องพูดเองนะบอกให้เรียกไอ้บอยอ่ะพี่
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
กูว่าแล้ว ให้เรียกว่าอะไร บัลลี่เหรอ
ให้เรียกว่า ให้เรียกว่าไอเอก
ไอเอก
โอ้
เปลี่ยนแล้วไม่เอาไอ้บอยแล้วไอ้เอกดีกว่า
เรียกเอกแทน
เนี่ยเดี๋ยวน้องก็ไปเห็นแชทเนี่ยหวัดดีพี่บอยเต็มไปหมดเลย <laughs> น้องไปดูแชทพี่นะตอนนี้หวัดดีพี่บอยทั้งแชทแล้วเนี่ย
สวัสดีพี่บอย โอ้ย โอ้ย
นี่ อะไรนะลุงอะไรนะ
ลุงเอ พี่ขอแบบตึงๆได้ป่ะ พี่ก็อยากแบบ
ได้พี่ได้ครับพี่
มี feel แบบเสื้อเด็กช่างหวัดดีเออะไรเงี้ยพี่อยากมี feel แบบ แต่พอหน้าน้องสวยแล้วมันดูขัดย้อนแย้งกันไปหมดดีไง พี่ชอบ สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
ชื่ออะไรวะนะ <laughs> น้องอย่าหลุดดิ น้องอย่าหลุดดิเราเล่นกันยังไงโอเคเจอกันครับน้อง
สวัสดีครับ
น่ารักมากครับบ๊ายบาย